เราคัดเด็กทั่วประเทศตั้งแต่ สิบ ขวบ การฝึกซ้อมเราค่อนข้างที่เข้มนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ได้เด็กมีคุณภาพนะทั่วประเทศเข้ามาอยู่ในสถาบัน ทีมเราไม่มีซูเปอร์สตาร์ ใครซ้อมดีก็ได้เล่น ใครไม่ซ้อมก็ไม่ได้เล่น มันขึ้นอยู่ตัวเขาจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหน คู่ต่อสู้ขยันเท่าไหร่ คุณต้องขยันมากกว่าเขา คุณถึงจะชนะ เพราะฉะนั้นรายการนี้ก็เป็นใบเบิกทางของเขาแหละนะครับ เพื่อที่จะไปสู่บอลอาชีพต่อไป สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์ธร สรภูมิครับ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนอัสสัมชัญธนบุรี และก็อัสสัมชัญยูไนเต็ดของ สิบแปด ปีและก็ทีสามครับ การจัดการของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นระบบ เราก็คัดเด็กทั่วประเทศตั้งแต่ สิบ ขวบ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เด็กมีคุณภาพนะทั่วประเทศเข้ามาอยู่ในสถาบัน น้องๆเนี่ยที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาเนี่ยก็จะมีสวัสดิการทั้งที่อยู่ที่เรียนนะครับ ทุกอย่างฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่าย การฝึกซ้อมเราค่อนข้างที่เข้มนิดนึงนะครับ ระหว่างเข้าทัวร์นาเมนต์ของ เอส ไอ เนี่ย เพราะว่าชุดเนี้ยมันก็ผสมเด็กใหม่กับเด็กเก่า เวลาซ้อมเราก็มีแค่เดือนเดียวเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์ เพราะฉะนั้นเราซ้อมค่อนข้างหนักเช้าเย็นก่อนการแข่งขัน เราผ่านมาเยอะหลายๆทัวร์นาเมนต์ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ดูว่าเราจะอยู่สายไหน แต่ขอเราเตรียมทีมของเรานะให้พร้อมดีที่สุดนะ เราก็ประมาทไม่ได้ ทีมเราไม่มีซูเปอร์สตาร์นะครับ เราเท่าเทียมกันหมด ใครซ้อมดีก็ได้เล่น วินัยไม่ดี ขาดซ้อมไม่ซ้อม ผมตัดเลย เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ตัวเขาจะพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหน โอกาสมีแล้วเนี่ย เขาต้องแสดงให้เห็นว่า เอ้ย นะ เขามีของอะนะครับ เขาต้องโชว์ให้เห็น โดยเฉพาะการฝึกซ้อม คู่ต่อสู้ขยันเท่าไหร่ คุณต้องขยันมากกว่าเขา คุณถึงจะชนะ รายการเนี้ยได้ประโยชน์มากเลย เราจะได้รู้ว่าทีมเราเนี่ยต้องไปปรับปรุงแก้ไขเรื่องอะไรบ้าง เพื่อที่จะเตรียมทีมก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์หลัก รายการเนี้ยก็เป็น เป็นอีกรายการหนึ่งที่ ที่ผมดูนะว่าใครที่จะเหมาะสมที่จะสามารถดันขึ้นไปเล่นทีสามได้บ้างนะ เพราะฉะนั้นรายการนี้ก็เป็นใบเบิกทางของเขาแหละนะครับ เพื่อที่จะไปสู่บอลอาชีพที่ให้โอกาสเด็กหลายๆคนลองลงไปเล่น แล้วก็สร้างมาตรฐานของทีมนะครับ เพื่อเตรียมทีมเข้าสู่ฤดูกาลของการแข่งขันปีต่อไป
ผมว่าในเรื่องของการฝึกซ้อมเตรียมทีมมาเนี่ยด้วยระบบการเล่นของอัสสัมธนเนี่ยค่อนข้างเป็นเล่นต่อบอลตามช่องเน้นลูกเรียกการเข้าทำที่หลากหลาย เขาจะใช้วิธีการเคลื่อนที่เพื่อ support ตำแหน่งต่อตำแหน่ง แล้วผู้เล่นที่โดดเด่นเนี่ยอย่างเบอร์เจ็ดน้องเน็ตเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่ที่เห็นเนี่ยเขาจะเป็นตัว control link เกมเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางแดนหน้าด้านข้างด้านซ้ายขวารวมถึงแดนหลังด้วยขยับ support
พี่เห็นมีเพื่อนน้องคนหนึ่งอะเบอร์เจ็ดอะ
พงเพชรครับเน็ต ของแท้ครับตัวนี้เลี้ยงบอลเก่งจัดเลยครับ ไวคมครับฉลาดครับ ความหวังของหมู่บ้านเลยครับ
สวัสดีครับ เนทพงเพชรเอี่ยมสะอาดครับ ตำแหน่งกองกลางครับ ของผมการมีเป้าหมายก็ คือการฝึกซ้อมในแต่ละวันให้มันแบบมีโฟกัสมากขึ้น ซ้อมให้ตัวเองพัฒนาเต็มที่ทุกฐาน ก็มีการฝึกซ้อมเช้าเย็นครับ แล้วก็เน้นในสิ่งที่จุดอ่อนของเราแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ ก็อยากทำผลงานให้ตัวเองให้ดีที่สุดครับ ผมมั่นใจว่าทำได้ครับ ถ้าเราพยายาม
ครับรายการ AssetWise รายการนี้นะครับมันก็จะได้มีเวทีเด็กได้โชว์ได้เล่นแล้วก็เราจะได้ดูทีมของเราด้วยในการเตรียมทีมศึกษาเราจะได้ลองวิธีการเจอคู่ต่อสู้แบบเนี้ยเราจะเอาวิธีการอะไรเล่นกับเขาคือเราต้องวางแผนวิธีการที่จะเล่นแต่ละเกมแต่ละเกมเพราะฉะนั้นมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ได้ลองวิชา เราก็สามารถที่จะเอาวิธีนี้ไปใช้ต่อยอดได้
การแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้เป็นสิ่งที่ดีครับ โครงการนี้ช่วยให้ผมและเพื่อนๆ พัฒนาไปสู่ระดับอาชีพหรือระดับโลกครับ สุดท้ายขอบคุณ AssetWise และสยามกีฬาครับ ที่ทำให้โครงการดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นได้ครับ
ขอบคุณนะครับ เอส เอ็น วาย แล้วก็สยามกีฬานะครับที่มีทัวร์นาเมนต์ดีๆอย่างเงี้ยนะครับให้เด็กๆได้มีเวทีได้เล่นแล้วก็ได้พัฒนานะครับแล้วก็โค้ชได้ลองทีมเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ทีมเนี่ยดีขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดเข้าสู่ในทัวร์นาเมนต์ต่อไป